นี่คือ ไฟชี้ชะตาของเกมนี้ว่าเราจะชนะหรือแพ้นะครับผม โอเคเราต้องคอยระวังยูเอะไว้ นาคอสซิกแซกแล้วก็ตายไปเลยนะครับผมแม่งไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลย โอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่นเจ้าแม่ M16 นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับโอเค ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ขอเพิ่มแสงโอเคมา เจ้าแม่ M16 มาแล้วจ้า ทำไมมุมมองมันดูใกล้ๆคิดไปเองแล้วมั้ง แล้วก็จะเคลียร์คลิปนะฮะ เอาโดน ยูเอ โดนกดดันไปดิ ไอ้จังหวะนี้ นาคอส เอา เจ้าพวกผู้โอ้ย first blood เลย ยูเอสู้ได้อยู่แล้วครับโอ้ยเชี่ยแรงว่ะ โคตรแรงเลย <laughs> พิวพิว สวย หลบได้ก็ดีแล้วครับ รู้จักของคอยแห่งถุยเหี้ยโคตรแรงเลยสัส ลาก่อนเพื่อน หวังว่านายจะรอดนะเพื่อน เฮ้ยรอดว่ะโอ้สุดยอด <laughs> บิลเลิร์ดอาโกนี่ เดี๋ยวรอเลเวล4เมื่อไหร่นะครับผม เจ้าแม่ M16 ก็จะมาแล้ว เจ้าแม่ M16 ขวัญใจ assassin เป็น mage ที่ poke ระยะไกลนะผม ก็คือถ้า เข้าไปชิดปุ๊บก็นั่นแหละไม่มี skill หนีไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีแต่ skill 2ที่จะ เพิ่มเกราะให้นิดนึงนะครับนิดเดียวแต่ก็ไม่ใช่ skill เคลื่อนที่อะไร เดินโดนล้วงก็เตรียมตัวตายได้เลยนะครับผม โอเคเพื่อนจะโดนละเจ้าแม่ M16 มาแล้ว เกือบตายไปดิครับเกือบตายไปดิ เกียร์โดนผมเจ็บเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตีมังกรสักครู่นะ ได้มังกรเรียบร้อยครับผม ระวังพุ่มไม้ด้วย นี่ลิกเตอร์เข้าไปงัดครับผม ไฮเตะเข้ามาลำจังหวะนี้ ผมพยายามที่จะยิงช่วยซะหน่อย เฮ้ย วิ่งเกือบโดน โอ้ยเวนะ เอลสูไม่หนีเก่งจริงเพื่อนเอ้ย ผมหยิบมาถูกนะผมเจอเอลสูก็ต้องหยิบกาเลมาป่นข้างหลังสักนิดนึงนะ โชคร้ายเจอนาคอสฟิฟ้าโปหลบเราได้แบบชิวๆเลย จากนี้เหมือนยูเอจะอันติไปแล้วนะครับ โอเคเราจะอันติสวนไปเลย เอ้าเอลสูอยู่นี่เหรอวะ โอเค ก็เลยยูเอนะครับผมที่อยู่ตรงนี้ ยูเอใช้เหมือนจะใช้อันติไปแล้ว เอ้ายูเอไปตั้งแต่ตอนไหนวะ เอ้ามันไปตั้งแต่ตอนไหนวะ ผมนึกว่ามันอยู่ในพุ่มไม้นะ โอเคเหมือนเอนดอร์เราก็จะเทสดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปป่วนบนซะหน่อยวะยูเอมันยังไม่กลับบ้านเนาะ รู้จักหอคอยทางวิญญาณหรือไม่ เอ๊ะไม่มีเหรอวะ เอาไปแล้วเหรอ ยูเอนี่เขาหนีเก่งจริง ตามไม่ทันเลยนะฮะ เฮ้ยระวังนะเพื่อน โอ้ยสวยโห ฮายาสุดยอดมาก พิ้วพิ้วพิ้ว ฮ่า โอเค ติ๊กเตอร์มันจะไปดักนะครับผมเดี๋ยวผมรอดักด้วยแล้วกัน มันยูเอเขาจะรู้ละ คงไม่มานะ อาจจะอ่านเกมดีอยู่ เฮ้ยทันจิโร่เราก็มีเหมือนกัน ทันจิโร่คุง เอามาป่วนยูเอมาป่วนได้หลายตัวเลยนะ แต่ป่วนโอเมนไม่ได้โอเมนมันจ้องจะเล่นผมตลอดเลย โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์คลิปกลางแล้วไปช่วยบนนะฮะ นี่เหมือนทุเรนจะโดนเรียบร้อย ข้างบนนี้ประมาณ4ตัวนะครับ โอเคเราตีเลย โอเค โอเคอันติไล่พวกมันไปได้อยู่นะ ซีบีดอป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  โดนโอเมนล็อกไม่หวังตายแน่เลย ความมืดมิด ตัดเลือดตัดใครดีวะ โอ้ยเวน ผมวางบ่อนั้นไปนะ มันหลบผมได้หมดเลยนะฮะ <laughs> เฮ้ย ลิกไม่รอดได้ไงวะ ตายซะ สวย หนาคอซิกแซก อันเตออันเตออาโตอิงได้แองดูอิงดังดังได้ <laughs> นาคอสซิกแซก ตึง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 แอะ รู้ว่าตายแต่คงต้องขอลองแล้วกัน A4U วะ A2M วะ <laughs> แล้วผม A4 กระดาษนะ ตัดเลือดนี่หอกดีไหมวะ จะโอเมนออกหน่อยแล้วกันนะ จริงตอนนี้ก็ไม่อยากออกเท่าไหร่ มันไม่น่าดูดเลือดเลยมาก แต่ออกไว้ดีกว่านะ เดี๋ยวเพื่อนด่า แฮ่ ไม่ใช่หรอก ต้องออกไปกันโอเมนด้วยมั้ง โอเมนนี่น่าจะดูดเลือดอยู่นะ ตอนมันตีแบบฟึบฟับฟึบฟับเนาะ ไอเอลสูเดี๋ยวต้องโดนสักทีจริงๆ ไม่เจอสักทีไม่ดีขึ้นเลย แก๊กดูดไปแล้วนะครับทุก <laughs> แก๊กรีบดูดจังเลยเพื่อน ผมว่าทูเรนรอดเปล่า ไม่รอด อีกนิดนึง อีกนิดนึง นาคอสซิกแซก มันมา ผมตายละ ผมตีสู้แม่งเลย ตีสู้ <laughs> ไอสัตว์ขวัญใจ assassin จริงๆเลยผมเนี่ย รู้ว่าแม่งไม่ควรทำแต่ก็เข้าไปเนาะ ตรงนี้ไปโป๊กช่วยเพื่อนดีกว่าโถ่เอ้ย ไม่น่าเลย วันนี้นาคอสซิกแซกอันตาอันตาอุ้ย ลิกเตอร์นี่เขาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เอ็นดอร์โดนดูดนะครับ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ กดแข็งนะฮะ ไม่รู้ว่ากดทำไม ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง การที่มีสนีไอ้ skill หนีคือพลังที่แท้จริงเหมือนกัน <laughs> เออยิงไล่ยิงไล่ยิงไล่ เฮ้ยโดนอยู่อ่ะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโดนโดนแก๊กโดน สปีดดอปดอปดอปอุ้ย อุ้ยเพื่อนจะตายแล้วนั่นนะ อะไรดึงคีบทำไม แก๊กนี่เขาเป็นไรเนี่ยทั้งดึงคีบทั้ง โอ้ยเจ็บว่ะ โอ้ยจะตาย จะตุยจะตุย นี่ทูเรนเหมือนจะแย่งบัฟแดงไปนะฮะ นี่บัฟฟ้านี่นะเอาเหลือเกิน เดนดอมาละไม่เอาละ ไอ้เตะทำอะไรเพื่อน สูบกัญชาที่หน้าสน.ไปแล้วจ้าไอ้เหี้ยกูตายพ่อคุณ โอ้ เดินก็เดินชิวๆแล้วตายเลยเนาะ คือมันเป็นกรรมแน่เลยทุกคน ฮานูเอล เฮ้ยเล็กเตอร์เข้ามา เตอร์เข้ามาครับโหยแก๊กมึงแม่นเหมือนเกินว่ะ ตอนนี้ลิกเตอร์พยายามจะเก็บวอร์ดอยู่ครับเอนดอร์เข้ามาฟึบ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 อีพี่กูมีป่าปะ มีครับผมมี อุ้ย เอนดอร์เขาพิวเนี่ย วิบวับวิบวับโชว์สาว อันนี้โอ้นาคอสซิกแซก เราช่วยลิกเตอร์แป๊บ โอเค <laughs> ยิงดักนาคอสอะมันไม่เอาลิกอะ ผมก็เลยแห้วเลยอะ ตายไหมตายนะ <laughs> เอลสูนี่เขาทำไมชอบยืนแช่ตลอดเลย เจ้าพวกผู้บุกรุก เจ้ารู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ไม่รู้จัก คำพูดพวกนี้นะครับมาจากกาลีทั้งนั้นแหละผมก็พูดตามกาลีไป อะไร ขอป่วนหน่อยได้ไหม ขอป่วนหน่อยได้ไหมว่ายิงแม่งโคตรไกลเลยทุกคน สีทองทองอะ แป๊บเดียวครูดาวจะมาแล้วเดี๋ยวผมออกเป็น เกาะจอกอใหญ่เลยผมชอบออกจอกอใหญ่มาก นาคอซิกแซก เดี๋ยวมึงเจอ M16 ผมพร้อมแล้ว ผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมรอไฟเกิดนะฮะ มาดูกันว่าเอลสูกับยูเอะกับผมคนเดียว M16 คนเดียวนี่อุ๊ยลิกเตอร์ออกปะเนี่ย จะสามารถ กันพวกมันได้หรือไม่ พลังจงมา แกกแกกโอ้ยโดนใครวะ โดนไฮเตะนะฮะ นั่นเน่ นาคอสซิกแซก ความมืดมิด ไม่โดนด้วยไม่รู้โดนใครโดนแกรกเหรอ เฮ้ จะเอา โอ้โหเหี้ย เจ็บว่ะเจ็บมากเลยโอ้ยเหี้ยอุ้ย What the fuck ไอตายได้ยังไง พลังแฝงหรือเปล่า หรือว่าเป็นเศษจากมังกร อะไรวะเหี้ยแก๊กขำเลยทุกคน อะไรวะ อะไรเดี๋ยวผมจะเกิดไปกู้ชีพใหม่ แดกให้หมดทุกอย่างโดนอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นบัฟมังกรหรือไม่ก็ พลังแฝงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเนาะ ตายครับผมบอกเลย นิวไม่เล่นโรม ใครไม่โรมแต่รังสิมันโรม <laughs> พวกท่านหวาดกลัวยุคสมัยใหม่ขนาดนั้นเลยหรือครับ โอ้ย ช่วยอยู่เพื่อนผมช่วยอยู่สวยเดี๋ยวไอ้ไขมันเยอะตายแล้วนะครับผม ไขมันเยอะนี่ก็คล้ายๆผมขาตายเหมือนกัน เวลาใครเข้ามาก็จะหนีไม่ค่อยได้แล้ว คือออกกำลังกายมาเยอะขนาดนั้นแต่ก็ยังไม่ผอมสักทีนะ ออกกำลังกายไปเท่านั้นกินเยอะมันก็ไม่ผอมหรอกอะ อุ้ยเหี้ย ยิงแม่งอุ้ยเอ้า อะไร อะไรเอลสุอะไร ออกอันนี้เลยกูดาวครบแล้ว ปัง สวยครับผมเดี๋ยวไปเคลียร์ล่างก่อน นี่ก็ดึกแล้วผมก็จะ ง่วงๆนิดนึง จะพูดอะไรไม่ค่อยออกก็ต้องขออภัยผู้ชมด้วยนะฮะ โอเค อะไรอะไรอะไรเอลสุอะไร ตึงดะบอม ผีเสื้อสีเขียว ไปหมดละ ตอนนี้ทูเรนเรียบร้อยแล้วผมโหเหลืออันตีอย่างงี้ก็ สวยดีครับ เก่งนะมันเก่งนะทูเรนเนี่ย เฮ้ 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 อุ้ย ดึงผมได้อะ รู้แต่ว่ามันดึงแล้วแค่นั้นแหละ หาคอสซิกแซก แต่อันเตอะไรโอ้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่มองไม่ทันอะ มัวแต่ยิง M16 ไปนะฮะ ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย เดี๋ยวผมเหลือมานาไว้เอ้ยไม่ต้องละ ขอยิงป่วนนิดนึงแล้วก็จะไปเอาฟ้าละ เศร้าหมอง วิเกือบตายอยู่นะ Let me get the buff ไม่ผมกด Let me get the buff นะขอบคุณ ทุเรนลาดปะเนี่ย อ้าวทุเรนฟาร์มเหรอ อ้าวทุเรนเอาฟาร์มมา เอ็นดอร์ก็ฟาร์มมาโอ้ไม่มีฟ้าใช้เลย กลับบ้านก็ได้ แต่มันฟ้าก็ควรให้ไปแล้วแต่ขอสักตัวได้ไหมครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็กลับมาเติมได้ให้ป่าเขาเอาไป เราก็อย่าไปงอแงนะครับไม่ได้เป็นป่าเนาะ อันนี้เหมือนนาคอสจะมาที่ เลนล่างนะครับ โอเมนกลับบ้านไปเมื่อกี้สปีดดอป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  นาคอสน่าจะอยู่พุ่มหน้า ไปละ คือต้องคอยสังเกต minimap จริงๆว่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับจะครบ15 นาทีแล้ว Dark ก็จะเกิดนะครับผม โอเค ทุกทรมานไหมแก๊ก เอลสุ เอลสุ เรียบร้อย ยูเอะแม่งแรงอ่ะ ไม่รู้จะช่วยยังไง เมื่อกี้มันลึกมาก อันติก็ไม่มีอะไรครับ นี่เหมือนนาคอนนะครับ พยายามที่จะมาเคลียร์เลนล่างนะครับ โอเค วิโดนละ โห ผมสาดอันติไปขนาดนี้ โอ้ย ก็ได้คิวอยู่วะ ถึงไฮยาเตะจะได้คิวก็ได้แอสอยู่ ไม่ก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ เสมอกัน แต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอก ฟาร์มเขาเก่งมาก ฟาร์มเขาตุยก็ดีกว่าผมอะ คือฟาร์มเขาตุย ฟาร์มเขาเป็นตัวแบกใช่ไหม เขาตายก็เหมือน2คนเลยเนาะ ผมก็เหมือน1คนปกตินี่ <laughs> คือถ้าเทียบประโยชน์นะครับ ฟาร์มเขาก็มีประโยชน์กว่า โอเค เป็นอันจบสิ้นนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมเมื่อกี้ ได้ฟาร์มเขามาเนาะ ผมจะไปช่วยเขาตี Dark แล้วนะครับ ไป let's go Dark ตอนนี้ 15 นาทีเรียบร้อย ไป เขามากันละ เขามากันละ นี่ลิกเตอร์โดนดึงไปนะฮะ มา นี่คือไฟชี้ชะตาของเกมนี้ว่าเราจะชนะหรือแพ้นะครับผม โอเค เราต้องคอยระวัง UA ไว้ นาคอสซิกแซก แล้วก็ตายไปเลยนะครับผม ผมแม่งไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลย <laughs> อะไรวะ โอ้ สาจะทำประโยชน์สักหน่อย ก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับเขาเลยนะครับ นี่โดนดูด โดนดึงไปนะครับ กับเอ็นดอร์ตอนนี้ไฮเตะพยายามที่จะนั้นอยู่ มีทุเรียนเข้ามาล่อไป1คิวหรือเปล่าเมื่อกี้ แก๊กฟิกเกอร์แล้วนะครับ หลังจากที่เจอไฮยาเตะ ทางด้านของทูเรนนะผมก็พยายามที่จะโป๊กสกิลอยู่ เดี๋ยวอันสุดท้ายออกเป็นมงกุฎแล้วกันนะครับ จะได้เพิ่ม damage ให้มันแรงมากกว่านี้ มงกุฎนี่คือ item หลักของ mage เลย ไม่ออกไม่ได้ skill ติดตัวพลังเวทเพิ่มขึ้น 35% 35% เลยนะ คือมันเยอะมากเลยนะ โอ้ย ถ้ามีนาคอสผมตุยแน่เลย ผมเป็น M16 ขวัญใจ Assassin ซะด้วย นาคอสซิกแซก นี่ยา มันเลงผมอยู่ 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 มันไปละ <laughs> ทุกคนเห็นโอเมนปะ เฮ้ยโอเมนว้าเลย จะพวกผู้บุกรุก ออกไปไกลๆเลย ผมเป็นคนจะแอดด้วย ผมจะโดนล้วงในไม่ช้า ฟ้าผมไอ้เหี้ยมึงเอาฟ้ากูไปอีกแล้ว โอ้ยแก๊กเอ้ย ผมแค่อยากจะเป็น M16 ที่ได้ฟ้าบ้างอะไรอย่างนี้ ผมอยากได้ฟ้าบ้าง เอาไปกิน อุ๊ยนาคอนมันเข้ามาล้วงผมแล้วผมก็ตายแล้วนะครับ สมชื่อกับเป็นขวัญใจ assassin จริงๆ แม่ง assassin ตัวไหนเห็นแม่งต้องฆ่าผมจริงๆเลย ไอสัตว์ เป็นผมก็ฆ่านะกาลีแม่งล้วงง่ายดิ เมดแบบขนมหวานขนมชั้นเลยอะทุกคน ซิกแซกนะครับ ลิกเตอร์ซิกแซกหลบได้สวย แต่ผมแม่งหลบเชี่ยอะไรไม่ได้เลยนะทุกคน ผมต้องตุยอย่างเดียวเลย เดี๋ยวไปเจอกันตอนเกิดแล้วกัน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เกิดแล้ว ก็เกิดไฟอะไรมากมายนะผม ก็ยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ อันนี้แค่ป่าเขาตุยนะครับ โอเค ตอนนี้ทุเรนผมก็ได้โชว์แล้วนะฮะ ผมพยายามที่จะช่วยทุเรนเรียบร้อย ฟ้า โอ้โห เกมนี้กูไม่เคยได้ฟ้าเลยสักครั้ง อยากได้ฟ้าเป็นเจ้าของ <laughs> ก็ไม่เคยได้เลย อะไรกันวะ ทุเรนนะครับ ตอนนี้ก็โคตรโหดเลย ทุเรนโคตรโหด นี่ตอนนี้เหลือนาคอสกับโอเมนนะฮะ ไม่รอดละ ลาก่อน แล้วโอเมนก็ต้องตุยตามไปนะฮะ โอเมนจะสามารถยืนไหวหรือเปล่านะครับผม กับแรงกดดันมหาศาลขนาดนี้เรียบร้อย ก็จบเป็นอันเรียบร้อยนะผม วันนี้ก็ขอฝาก M16 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย เป็นเมจที่ Assassin หวานเจี๊ยบเลยนะฮะ ถ้าใครอยากโดเนทก็ลิงก์ใต้คลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ ก็คือคนดูที่มาดูผมเนี่ยไม่เคย คนดูดูส่วนมาก แต่เขาไม่กดไอ้ Subscribe ดูอ่ะ ทำไมเขาไม่กดติดตามผมเลยอ่ะ ก็ฝากคนดูนะครับที่สงสารผมก็ฝากกดติดตามผมหน่อยนะ ดูอย่างเดียวไม่กดซับผมเลย ฝากด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ
Reaching for the stars, we're making this too hard. And I wonder where you are.